กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องไอเซฟเจ้าแห่งความหล่อวงเล็บ Mr.Gay ด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Crafting and Building นะครับ แน่นอนก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของไอเซฟด้วย ลิงก์เอ้ยสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ของผมก็สแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ เดี๋ยว โอ้โห เกิดมาก็ฝนตกเลยเหรอ
ช่วงคำถามประจำคลิป หากคนดูเป็นเกย์คนดูจะทำอะไรเป็นอย่างแรก ตอบเสร็จแล้วอย่าลืมใส่ชื่อตัวเองใน Roblox ไว้ท้ายคำตอบนะครับคำตอบในโดนใจผมจะรับเพื่อนใน Roblox เขาก็จะเอามาอยู่ในคลิปด้วย
แต่อย่างแรกเลย Thunderstorm หรือเปล่า อันนี้พายุหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ แต่ว่าผมเอา โอเค นี่ไม่ใช่ Thunderstorm นี่เป็นแค่ฝนตกปกติ นี่นะครับฝนปกตินะครับ สามารถทำให้ monster เกิดได้นะครับ แน่นอน monster เกิดอย่างนี้ ต้องฆ่า หรือฆ่ามัน มันอยู่ได้แต่ในน้ำมาดิ มา สู้กู อยู่ได้แต่ในน้ำอ่ะ พูดมากกูอยู่บนบก อีกมีตัวที่สองด้วย ตายหนึ่งครับทุกคน ผมขอ โอ้ย มันไหลไปแล้วอ่ะไอเลเวลวันนั้นอ่ะ ผมตามเก็บ <coughs> เลเวล เจ็บลิ้นอ่ะ พูดดังไม่ได้ จะกัดลิ้นตัวเอง Yo what the hell bro มาต่อกับกูสิ โอ้ย มันไม่ยอมมา ไม่ถึง โอ้ย เป็นไงทุกคน ผมเจอตัวหนึ่งแล้ว ผมวิ่งไปใส่หน้ามัน เออ นี่แหละ กูได้ bone meal แล้วเว้ย เฮ้ย เพราะว่าเราเข้ามาหลบในบ้านเราก่อน เฮ้ย มันไม่ใช่ thunderstorm อะ มีตัวอะไรก็ได้แต่ขออย่ามีไอ้เขียวอะ ไอ้เขียว creeper อะ โอเค เดี๋ยวเราขอ ทำอุปกรณ์ไว้รอก่อน เอาเตาเผามาด้วย เราจะทำอุปกรณ์ต่อ อย่างแรกเลย เราทำดาบหินก่อน เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน จากนั้นเราหยิบไม้มาปิ้ง เนื้อหมู เราก็มา เอ้ย เราไม่ขุดเพิ่ม เพราะว่าเราจะย้ายบ้านกันแล้ว ข้างบนมีของไหม ไม่มี ระหว่างรอเนื้อหมูสุก เราก็มากิน เนื้อไก่ก่อน อุ๊ย สุกแล้วเหรอ อ๋อ ไม้ไม่พอ งั้นขอกินไก่ก่อน แล้วเราเอาไป หาไม้เพิ่ม ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม ไม่มี ไม่มีนะ โอเค มั่นใจละ โอ้ my god ได้ไหมแล้ว เมื่อกี้โดนโฆษณายัดหน้าเต็มๆ ก็เลยตัดไป ตอนนี้เราก็จะมาตัดต่อ เราตัดต้นเบิร์ดหนึ่ง แล้วก็ตัดต้นโอ๊กอีกหนึ่ง ตรงนี้ออกไป โอ้ my god โอ้เฮ้ย yes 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 รู้สึกว่ามันก็ใกล้จะมืดอีกแล้ว เราจึงนอนมาก่อน เอาวางเตรียมไว้เลย จากนั้นเราเอาไม้มาอีก เราแยกไม้ออก แยก อ่ะ แยก อ่ะ ไม่พอเดี๋ยวค่อยใส่อีก อ่ะ ใส่ฟืนไปอีก ไม่อ่านว่าฟิวนะครับ แต่ว่าภาษาไทยจะเป็นฟืนนะครับ ไม่พออีกมากจะได้ใส่เพิ่ม ฟืนเรากำลังจะหมดแล้ว โอเค เฮ้ย เรามีแสงสว่างเพิ่ม แล้วมันก็หมดแล้ว โอ้ เราทำอุปกรณ์เสร็จแล้วนะ เราก็ย้ายถิ่นฐานกันเลย ก่อนไปต้องทำอุปกรณ์รอไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน ฉะนั้นเรามีที่ขุดแล้ว เราเหลือขวาน เราเอาขวานมาก่อน แต่งกันเลย ใช้ของเก่าให้พังก่อน จะได้เป็นประโยชน์
อุ้ย drop อันนี้ด้วย drop ต้นกล้า drop ต้นกล้า โอ้ตกใจนึกว่าตัวอะไร บัว มันเอ้ยคนมานะจ้า โอ้ my god คิดว่าควรอุดดีไหม หินเราก็ตั้งเยอะนะ แต่ว่าเราไม่อุดดีกว่า ขี้เกียจ นั่นแหละ เพื่อความปลอดภัยเราซื้อดาบไปเลย แต่อย่างแรกเลย มันจะมืดจริงๆนะตอนนี้ ช่วยไม่ได้สินะ โอ้ my god วันนี้เป็นวันที่4แล้ว ถือดาบไปเลย ปลอดภัย ปลอดภัยที่เลย ไปจิ้มกล่องมาสุ่มกูดิ มานี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บนะเว้ย เจ็บ โอ้ โอ้เลเวล3เลือดลดไปนิดนึงไม่เป็นไร หาที่ตั้งหลักปักฐานดีๆ บอกลาตรงนี้ได้เลยว่าเราจะไปตรงอื่นแล้ว บัว ถ้ามีดอกสีแดงเราก็จะทำเป็น อะไรวะ เตียงนอนสีแดงก็ผมชอบสีแดงนะครับ อุ้ยหมาปู หมาปูหมูป่าเอ้ยไม่ใช่หมาป่า เอ้ยมีกระดูกอยู่อันนึง เฮ้ยเอากระดูกไหม โอ้โหโชคดีเกินรอบเดียวได้อู้มีหมาป่า2ตัวเลย พี่ก็โชคดีเกินอะ รอบเดียวได้เลย โอ้ยได้สามารถทำซุปได้ มาเร็ว น้องหมา โอ้เจ็บเจ็บลิ้นโอ้ย เจ็บลิ้นมากอะ โอ้มีแซลมอนอยู่ตรงนู้นเราขอลงไปกินแซลมอนกัน โอ้ยจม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 หมาปูหมูป่าช่วยด้วย เฮ้ยลำบากว่ะ ไออันนี้มันติดแป้นอะ งั้นเราพาเจ้าหมาปู่ไปล่าหาอาหารกันนะไปล่าอาหารกัน เมื่อกี้ผมโดนโฆษณายัดหน้าอีกแล้วนะครับ ไปเราเจ้าน้องหมาป่าผมตั้งชื่อให้มันว่าไอโบกันนะครับไม่มีชื่ออยากตั้งให้มันแล้วอะ คิดชื่อไม่ออกก็ต้องชื่อว่าไอโบ นะแต่ผมไม่มี name tag นะ แล้ว name tag ทำไงวะ โอ้เรามาเจอกวดวิชาที่เราเคยขุดเอาไว้นะครับ น้องหมาปู่เราตามมาไหมตามมา กระทบฟันตัวเองเพื่อให้หายเจ็บแต่ไม่ช่วยอะไรเลย เจ็บ เราได้ทำการเดินมาเจอกับอะไรบางอย่างนะครับที่เป็น เหมือน ทำเรือดีไหมวะ งั้นเรามีไม้เท่าไหร่ ให้ดูก่อนนะครับว่าเรือเราทำไง เรือ โอ้ อันนี้โอเคขาดแค่ไม้สามเอ้ยสองอันสามนี่ พอไหม ได้แล้วได้อะ นี่ แต่ว่าเราจะไม่ทำเป็น อะไรวะ ผมไม่ทำเรือเก็บของนะ ว่า น้องหมาปู มาน้องหมาปู ทุบเรือก่อนทุบเรือก่อน ทุบเรือ ในเรือแต่โอ้ไม่ไหนนะ เอ้ยไอ เอาเรือกูขึ้นมา อากาศจะหมดแล้วกู หมาปูขึ้นเรือ ดันน้องหมาขึ้นเรือ ดัน น้องหมาขึ้นเรือไอ้โอ้ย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 ตัวอะไรกัดกู ไอชิบหายไทเดนจะด้วย โอ้ my god ตัวอะไรกูไม่กลัวกูกลัวตัวไทเดน ไอโอ้ยเลือดกู มึงเสียบมาก กินข้าวก่อน ไอ้กูหายเจ็บ โอ้ยเจ็บแสบมากนะแก ว่า โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย โอ้ยโอ้ย my god โอ้ my god เอ้ยตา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 ย ตายบนนั่นแหละ รอให้ไฟไหม้มันตุย ระหว่างไฟไหม้เราก็ เต้นรอเลย มึงเฮ้ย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 เห็นแล้วเห็นเลย อะไรไหม เห็นอะไรไหมมันดรอปอะไรมา อยู่ไหนเข้ายัง <gasps> โอ้โห ไทเดน เฮ้ยกูดีโอ้ยดรอปทองแดงซะด้วยโอ้ยได้ทองแดงกับไทเดนโอ้โคตรดีใจอะ เงิน โอ้ดีใจ ไปน้องหมา พี่จะพาน้องไปสู่ ไปหาผัวไม่ใช่ ทุกคนผมได้เจอกับน้องหมาตัวนี้ ว่าแต่ผมจะไปไหนอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะ โอ้เป็นรูซะใหญ่เลย โอ้ my god เฮ้ยตรงนั้นมีเกาะ เฮ้ยพายกลับมาทำไมวะ เราต้องพาน้องหมาออกไปผจญภัยอ่ะ มีปลาหมึกด้วย แต่เราไม่ชอบเตียงสีดำเหมือนที่เลยวะ ผมไม่ชอบเตียงสีดำเหมือนพี่รัตนะ ผมไม่ใช่พี่รัต ระหว่างขับเรือผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรดี ถ้าเกิดว่าผมมีอะไรพูดผมก็จะปีเหมือนกัน ใช่ไหมน้องตูบ <coughs> ไอ้โบไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหมน้องโบ ใช่ครับบังบังโอ้ยเฮ้ยกูทำเสียงมันยาวนะ เฮ้ย รู้สึกเหมือนจะเจออะไร เฮ้ยทำให้เสียอารมณ์จริงๆเลย โดนโฆษณาอัด เดี๋ยวนะ What the hell เดี๋ยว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  ขอขึ้นไปดูก่อน มีอะไรบ้าง โอ้โห ว่างเปล่าเลยเอ้ย ปลาโลมา เราไม่สนใจน้องนะครับ น้องโลมาน่ารักก็จริง แต่เราไม่ขอไม่ยุ่งนะครับ <coughs> เราขี้เกียจลงไปดำน้ำนะครับ เราไม่มีหมวกเต่าซะด้วย จะลงไปว่ายน้ำด้วย ลำบากลำบนเอ้ยเอ้ยอะไรอีก <coughs> น่าจะเป็นเกาะจริงๆอะนะ เออ นี่ในเกาะที่เราตามหา โอ้ my god ไอโบเราถึงแล้ว เออ ปลาลงมาเยอะจริงๆเลย มาไอโบลงมาได้แล้ว เป็นไงขวานซิ่งทะลุมิติกูพังแล้วเว้ย แตกสักที เออ ได้แล้ว อ่ะ อ้าว โอ้ my god เออ นี่ไงขวานใหม่กู ทุบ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  เรือกู ขึ้น เฮ้ย ไอตูบขึ้นมาเร็ว ไอโบขึ้นมาเร็ว ไอโบ ไอโบ ขึ้นมา เออว่ายน้ำช้าจริงๆเลยนะไอโบ ผมว่าผมอยากทำปลอกคอสีอื่น แต่ว่าผมไม่ทำดีกว่า เพราะผมชอบสีแดง สะบัดทนได้หนึ่งที น้ำเต็มหน้าเลย ได้ของใหม่มาขอลองสักนิดนึงแล้วกัน ไทเดนของเรา งี้ง้างแล้วปาไปเลย โอ้ย โคตรเท่อะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นอาวุธแรงเพราะฉะนั้นผมไม่ใช้ ให้มันเปลือง เพื่อการที่ enchant นะครับ ถึงจะไปทำได้เอ้ย ไอโบตกน้ำเหรอวะ โอ้ฝั่งนั้นมีเกาะว่าไปไหนไปฝั่งไหนดี ขวาร้าย ซ้ายดี งั้นไปฝั่งซ้าย ไม่ชอบอะไรที่ทำให้ตาย ของอย่าหาย ไฮเดนก็หาย อะไอโบวาร์ปได้ ไม่เป็นไรหรอก แค่โบวาร์ปได้เฮ้ไม่แปลกหรอก รู้สึกว่าใกล้จะกลางคืนอีกแล้ว เฮ้ย น้องตู อยากได้หมวกเต่า แต่ว่าเราไม่อยากทำลายน้องเต่า ไม่อยากฆ่า แต่อยากได้เนื้อมากกว่า ไม่ใช่นะ อยากได้เนื้อ เออไม่ใช่นะทุกคน เฮ้ย ผมเจอไผ่พงศธรอีกแล้ว เป็นไหนชอบเรียกแต่ไผ่พงศธรเนี่ย ไอ้ตูบไอ้โบ นั่งตรงนี้ เพราะฉันจะนอน นั่งดูพระอาทิตย์ตกกับไอโบ โชคดี นอนละ ฝันดีครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ